วัสดีค่ะ วันนี้ป้าแดงพาทำจะมาแจกสูตรไก่สมุนไพรนะคะ วัตถุดิบมีไก่สองกิโล พริกไทยเม็ดสิบกรัม เม็ดผักชียี่สิบกรัม รากผักชีห้าต้น แป้งทอดกรอบหนึ่งถ้วยเล็ก กระเทียมยี่สิบกรัม หอมแดงยี่สิบกรัม เกลือเม็ดสามช้อนชา น้ำตาลมะพร้าวสามช้อนชา น้ำมันปาล์มสองขวด ใบเตยหนึ่งต้น
ที่เราหมักเสร็จแล้ว ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างโขลกรวมกัน แล้วเราหมักไว้อีกประมาณครึ่งชั่วโมง ทำการทอด เดี๋ยวรอดูตอนทอดเสร็จนะคะ
เทคนิคการทอดนะ ใช้ไฟกลาง ค่อยๆทอด ใจเย็นๆ แล้วก็ไก่จะได้ไม่ไหม้ ไม่ต้องให้สุกมาก แล้วก็ตักขึ้นพักไว้ แล้วทอดใหม่อีกรอบหนึ่งค่ะ เราจะนำไก่ที่พักไว้เย็นแล้วไปทอดรอบสองให้ไก่กรอบ กรอบนอกนุ่มในคือเทคนิคที่ทำให้ไก่กรอบนานแล้วค่ะ ไก่สมุนไพรที่ป้าแดงพาทำฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ